สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube กันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง iammos นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็เป็นประเด็นที่ผมค่อนข้างซีเรียสนะครับสมัยก่อนก็คือซื้อมือถือ เรียวมี ซี สาม มานะครับ ก็ตามชื่อหน้าปกคลิปนะครับก็คือ Wi-Fi นะครับ เรียวมี ซี สาม นะครับสามารถรับคลื่น ห้า กิกะเฮิรตซ์ ได้หรือเปล่านะครับ ก็ผมเข้ามาศึกษาดูแล้วก็เข้ามาดูใน Wi-Fi นะครับ แม้เราจะเปิด มากเพียงใดนะครับ แม้จะเปิด ในรูปแบบ ห้าจี นะครับ อยู่ใกล้ๆ ห้าจี กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ก็ไม่สามารถที่จะค้นหาได้นะครับ แล้วก็ผมเข้าไปตั้งค่าอยู่ใน เขาเรียกว่า อะไรเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรผมลืมชื่อนะครับ ก็คือมันตั้งค่าแบบผู้พัฒนานั่นแหละนะครับ ก็คือผู้พัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ ก็คือเข้ามาหาแล้วนะครับ เข้ามาตั้งค่านะครับ Wi-Fi นะครับ มันรับได้แค่ สองจุดสี่ แค่นั้น นะครับ ก็เป็นเรื่องที่ ไม่ต้องหาหาข้อมูลอะไรให้วุ่นวายแล้วนะครับ ก็คือเห็นหลายๆคนนะครับ เห็นแบบว่ารับคลื่น ห้าจี ได้ไหมนะครับ แล้วก็ รับได้แค่ สองจุดสี่ แค่นั้นเหรอนะครับ ก็คงจะเป็นประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยศึกษาดูแล้วนะครับ ไม่สามารถที่จะ จัดการเกี่ยวกับ ห้าจี ได้เลยนะครับ รับได้แค่ สองจุดสี่ นะครับ นะนับว่าเป็นอะไรที่ น่าผิดหวังเหมือนกันนะครับ ถ้าหากเป็นรับแบบ Wi-Fi ห้าจี นะครับ ก็สามารถที่จะรับความเร็วได้สูงสุดเลยนะครับสำหรับ Wi-Fi ที่หากที่เรา ซื้อแพ็กเกจมานะครับใน ค่ายต่างๆนะครับ ของผมเนี่ยซื้อมา สองร้อย เมกนะครับ อัพ สองร้อย เมก ดาวน์โหลด สองร้อย เมกนะครับ ได้แค่ สองจุดสี่ นะครับ ได้แค่ ห้าสิบ เมกเองนะครับ โอ้โห น่าเป็นอะไรที่น่าเสียดายจริงๆนะครับ ก็ใช้คอมไปนะครับ ที่รับ ห้าจี ได้นะครับ ก็คือไอ้ สองจุดสี่ ได้อย่างเดียวนะครับสำหรับมือถือ เรียวมี ซี สาม นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็มา บอกเพื่อนๆนะครับสำหรับ Wi-Fi นะครับ ก็ได้แค่ สองจุดสี่ แค่นั้นนะครับ ไม่สามารถที่จะรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ ได้นะครับ โอ้ เป็นอะไรที่น่าผิดหวังจริงๆนะครับ ก็รอรุ่นต่อไปนะครับ ที่จะออกมาดีๆนะ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะน่าอยากอยากอยากรู้อะไรก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ